คุณรู้ไหมคะว่าการขาดทุนจากการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวเสมอไปนะ มันเป็นวัตถุดิบที่สุดยอดมากๆเลย วันนี้ทุกคนที่เล่นหุ้นเนี่ยอยากจะได้กำไรจากตลาดหุ้นใช่ไหมคะ อยากรวยจากตลาดหุ้นใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นไปได้ไหม มันจะมีวิธีไหนหรือเปล่า ที่เล่นหุ้นเนี่ยจะไม่ขาดทุนเลย เดี๋ยววันนี้ครูเนี่ยจะมีเคล็ดลับมาฝากทุกคนเนาะ เดี๋ยวทุกคนลองไปฟังกันเลยค่ะ ไปกัน อย่างแรกสิ่งที่เราจะต้องทำเนาะก็คือก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนมุมมองก่อน เหมือนที่โทมัสเอดิสันเนี่ยเขาเคยกล่าวเอาไว้ว่า ในการที่เขาผลิตหลอดไฟ 10,000 ครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวนะ แต่มันเป็น 10,000 ครั้งที่ใช้ไม่ได้แค่นั้นเอง แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จครั้งที่ 11,000 เพราะว่าเขาเอาความผิดพลาดเอาความล้มเหลวเนี่ยมาเป็นบทเรียนเนาะการเทรดก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้มัน flashback กลับมาก็คือข้อที่ 2 มาวิเคราะห์ความพ่ายแพ้ อย่างเวลาเราเทรดเนี่ยถ้าเรามีความรู้อะเราจะรู้ว่ามันแพ้เพราะอะไรถูกไหมสมมุติว่าครูพูดว่าแนวที่1แนวที่1 1 บาท แนวที่2 2 บาท แล้วนักเรียนไปเข้า 1.20 แล้วมันไม่ไปเป็นไปตามแผนแล้วก็ไม่ stop อย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้คือการวิเคราะห์ความพ่ายแพ้ เราแพ้เพราะอะไรเราแพ้เพราะเราไม่เข้าตามแนวรับแนวต้าน หรือแพ้เพราะไล่ราคาถูกไหมแล้วก็ข้อที่ 3 สร้างพิมพ์เขียวใหม่ เรารู้แล้วนี่ว่าเราแพ้เพราะเราไล่ราคาถูกไหมแล้วพอหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราไล่ราคาแล้วทำยังไงเราจะไม่ไล่ราคา การสร้างพิมพ์เขียวใหม่ก็คือการ วางแผนในการเทรดใหม่ สมมุติว่าแนวอยู่ที่1 บาท 2 บาท ปกติถ้าเราไล่ราคาเนี่ยเราจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ 1.20 ถูกไหมแล้วทำยังไงเราจะเข้า1 บาททันครูเนี่ยเคยพูดบ่อยมากเลยนะ ถ้านักเรียนไม่สามารถกดคีย์ซื้อคีย์ขายเองได้นะคะ เราสามารถไปตั้ง condition order ให้ตั้งซื้อ auto ได้นะ ครูสอนไว้ในคลิปฟรีนะคะ ในคลิปนี้เนาะก็ไปดูย้อนหลังได้เรื่อง condition order แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองซื้อขายเองดู คือ 1 บาทกดให้ได้ คือไม่ต้องกลัวนักเรียน ถ้านักเรียนกลัวนักเรียนก็จะไม่มีวันก้าวหน้าเลยเนาะนะคะ ก็ทำตามแผนเข้าตามแผนออกตามแผน แต่ถ้าใครยังไม่มีความรู้ก็มาเรียนเอาความรู้ไปแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 เพิ่มจิตวิทยาในการเทรด ถ้าเป็นแบบโลกภายนอกแบบกว้างๆเลยนะ จิตวิทยาการเทรดก็คือการที่ เราคิดบวกนะคะ การคิดบวกการพูดกับตัวเองในสิ่งที่ดี แล้วก็การที่มีทัศนคติที่ดี อันนี้คือจิตวิทยาการเทรดภายนอกคำว่าภายนอกของครูไม่ได้แบบนอกตัวเองนะ แต่ภายนอกที่นอกเหนือจากเทคนิค แต่มันจะมีจิตวิทยาการเทรดภายใน ก็คือเมื่อเรามีความรู้แล้ว จิตวิทยาการเทรดภายในเนี่ยหมายถึงเราจะต้องไม่ bias สมมุติว่าหุ้นมา 1 บาท เราซื้อ 1 บาท มันไม่เป็นไปตามแผน เราต้อง stop ทันทีที่ 1.98 แล้วถ้าสมมุติว่ามันจะขึ้นนะนักเรียน มันไม่ย่อมาโดน stop เด็ดขาดครูจะพูดคำนี้บ่อยมากถ้าใครติดตามครูอยู่นะคะ แล้วมันจะมีวิธีที่ขึ้นไปเนาะถ้าสมมุติว่าหุ้นขึ้นไปเนี่ยเราจะต้อง stop ตรงไหน อันนั้นก็คือต้องมาเรียนเพิ่มในห้องเนาะมันก็จะมีเรื่องของ indicator อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คือสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน บันทึกการเทรดแบบต่อเนื่อง ถ้าสำหรับคนอื่นอาจจะคิดว่าการจดบันทึกการเทรดเนี่ยเป็นในรูปแบบของ การจดแนวรับแนวต้านปกติ แต่ถ้าสำหรับครูเนี่ยครูจะแนะนำให้นักเรียนปริ้นกราฟ ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนก็ปริ้นออกมา แล้วก็เอาใส่แฟ้มไว้เพื่อสะสมสะสมไว้ทำไม ไว้ดูว่าเฮ้ยวันนี้เราแพ้ วันนี้เราแพ้เราซื้อแนวไหนเราขายแนวไหนนะคะปริ้นออกมาเขียนเลยถ้าใครมีเครื่องปริ้นเนาะแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นก็อาจจะทำเป็นแบบ PowerPoint แคปจอแล้วก็เอาไปวางก็ได้เนาะหรือไม่ก็Canva ก็ได้นะคะ แล้วหลังจากที่ เราทำตามนี้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าทำเหมือนเดิม ถ้าเรามีความรู้เท่าเดิม เราทำเหมือนเดิม เราก็ขาดทุนเหมือนเดิม <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะบอกก็คือ ถ้าเราทำเหมือนเดิมเรามีชีวิตเหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยากมีชีวิตใหม่เราต้องทำแบบใหม่โอเคปะนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครูจะสรุปให้ก็คือ ไม่มีใครนะคะที่เข้ามาในตลาดนี้แล้วชนะทุกไม้ที่ซื้อในช่วงแรก แต่หลังจากที่นักเรียนปรับทัศนคติ มีการเอาชนะอีโก้ของตัวเอง จิตวิทยาการเทรดมีความรู้ แล้วมันจะค่อยๆ เพิ่มพูนความสามารถ แล้วนักเรียนก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ให้มีตัวเห็นถึงพลัง มันมีความฝันที่สูง อย่ากลัวที่จะพุ่ง ทะลุผ่านทุกขวากหน้ำ ความสุขอยู่ที่ใจและระหว่างทางไว้ใจผมติดตามที่ใจอยากพาไป